ไป ที ซี
เรียกเลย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 
กูไป ที ซี กูตัดไป
มันย้อนมาชนเรา
ขับชนมั่วจัดขับชนมั่วจัดเลย
กล้องหน้ารถได้
ก็แล้วได้มีประโยชน์ที่มันถอยชนมึงหน้ากระดาษไง
อ้าวเอออ้าวได้
เมื่อกี้มันย้อนสอนมาชนด้วยไงเมื่อกี้มันย้อนสอนมาเรา
ประเด็นเลยครับขอมาชนแล้วไม่ขอโทษเลยครับพี่
ใช่ไม่ขอโทษด้วยครับ
มึงเห็นตัวมึงเห็นตัวที่ไม่มีอาวุธยืนเสนอหน้าเลยติดกับตัวลอยลิฟต์
โอ้โหจุกแรงจัดเลยแรงไปเพื่อนจุกแรงไปเพื่อนจุกแรงไปเพื่อน
ว่ามัน
จุกแรงไปเพื่อน ที ซี ครับ ที ซี ใช้กล้องหน้ารถได้ไหมครับ ที ซี
ใช้กล้องหน้ารถ
ใช้ได้ครับกล้องหน้ารถ
ใช้แบบไหนครับต้องใช้แบบไหนต้องถือ body cam ไหม
ก็คือแจ็คกี้อยู่บนรถนะครับแล้วก็คุยกับเขาก็ได้ครับมันใช้เป็นวิดีโอได้เลยกล้องหน้ารถ
เอ้าถ้าเขาถอยรถชนผมแล้วขับมาชนผมแบบไม่ขอโทษเนี่ยโดนได้ไหมครับโดนกระทืบได้ไหม คือผมเรียกเขาแล้วหลายรอบแล้วด้วยแล้วหนีด้วยครับ
เขาย้อนสอนมาชนพวกผมด้วยครับ
ขับรถผิดจราจรนะครับผิดกฎจราจรก็โดนอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างแรกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ปรึกษาเดี๋ยวเราปรึกษาก็ได้ครับคือต้องส่งหลักฐานมาถ้าเป็นคำพูดแล้วแจ็คกี้อยู่ในรถเนี่ยงั้นได้ครับ
เขาถอยรถมาชนอะไรเงี้ยแล้วก็ย้อนสอนชนอีกอันนี้น่าจะได้นะเพราะว่ามันดูตั้งใจนะมันสองรอบครับ
เขาพูดเขาพูดล้อหลอกจากครับเขาบอกว่าว่าไงน้องว่าไงน้องว่าไงน้อง
ใช่เขาพูดล้อหลอกด้วยครับเขาพูดล้อหลอกด้วย
เก้าศูนย์สี่ครับ
ลองส่งหลักฐานมาก็ได้
ชนแล้วไม่ขอโทษด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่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 
คือแจ็คเป็นลูกคนเดียวครับมันมันมันมาเรียกอย่างนี้มันมันมั่วครับเนี่ย ว่าไงน้องว่าไงน้องอย่างอย่างผมเรียกพี่อ่ะว่าไงน้องทีซีว่าไงน้อง พี่โกรธไหม พี่ไม่โกรธ
ลองจะลองส่งหลักฐานไหมครับจะได้ให้คนตัดสิน
แบบเขาเรียกแบบไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอย่างเงี้ย
เออเขาเรียกไอ้น้องไอ้
น้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าล้อหลอกนะเงี้ยพี่
ไอ้น้องไอ้น้อง เขาเรียกผมอย่างเงี้ยไอ้ไอ้น้องหัวทองใส่แว่นสีดำไอ้น้อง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 หัวทองใส่แว่นสีดำพูดผมเนี่ย
ตัดตัดลงนี่หน่อยได้ไหมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ save ไปส่งให้เขา
ผิดไหมครับอันนี้ผิดไหมถือว่าผิดไหม
Discord ได้ไหมครับมัน
มันอยู่ที่น้ำเสียงครับ
มันย้อนหลังถึงครับ
ก็พูดอย่างเงี้ยครับมันพูดล้อหลอกเงี้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องหัวทองใส่ใส่แว่นดำใส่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 เสื้อทีซีไอ้น้องพูดเงี้ย
ขอสอบถามนะ
พูดเงี้ยเสียงเงี้ย
ตอนนี้ขึ้นครอบครัว
ผม อยากดูหลักฐานมากกว่าถ้าหลักฐานโอเคผมนั่นแน่นอนครับ ได้ช่วยกันตัดสินครับ
ได้ครับได้ครับรอดูนะ body cam หน้ากล้อง
ใช้ได้ครับ GoPro ครับได้ GoPro หน้ากล้องครับใช้ได้ body cam หน้ากล้อง กล้องรถนะครับใช้ได้
ได้ครับพี่ ไอ้น้องไอ้น้องใส่แว่นใส่แว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ส่งหลักฐานให้เดี๋ยวผมส่งมาเดี๋ยวมาอีกทีนะครับผมแจ้งก่อน
ได้ครับได้ครับถ้าส่งหลักฐานมาถ้าทางเดี๋ยวจะได้เรียกให้ครับ
โอเคครับได้ได้
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปหาหลักฐานเพิ่มก่อนไปหาหลักฐานเพิ่มก่อน <laughs> กูไปหาหลักฐานเพิ่มก่อน
ใช้ได้เดี๋ยว
บอยมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันไม่เอามึงแล้ว
รู้เยอะรู้แยะไอ้เหี้ยนี่กูบอกให้ตัวรู้เยอะเลยเหี้ยตัวเนี้ยกูบอกให้ตัวรู้เยอะเลย
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
รู้ไปเรื่อยเลยตัวเนี้ยรู้ไปเรื่อยเลย
มันไม่ทำกับมึงแล้ว
วันก่อนวันก่อนบอกจะยุบแก๊งกูถามว่าใครง้อมันนะ กูถามมันหน้าทีซีว่าใครง้อมึงวะมึงก็ยุบไปดิใครง้อมึงอะใครขอให้มึงอยู่วะ มึงก็ยุบดิ
มึงบอกอะไรไม่ยุบ
เงียบเงียบ
เป็นไงบ้างวะพวกมึงอ่ะเป็นไงบ้างวะ ไหวไหมมึงคิดว่ามึงไหววะ
โอ้
พิกัดมึงก็ทำไงมึงก็ทำมึงก็
เสียงมันโคตรเหมือนบอเลยอะ
บอก
ที่รักสองเราเป็นสาวหล่อก็นึกไม่ถึง
ไอ้น้องเมื่อกี้เขาคุยเองปะคนเมื่อกี้
แฟนผมคน
อ้าว
เวลาไม่พอใช่ไหม
เอ้ย
เอาเวลารีบถ้าเวลารีบไม่พอปล่อยเลยชัวร์ป่าวว่าไม่พอ
เขาไม่ เขาไม่ตอบอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โลครับโล
ปล่อยเลย
โหลครับ
งั้นปล่อยเลยน้องปล่อยเลยปล่อยไปปล่อยไป
ครับว่าไงครับ
มึงลูบมันก็ได้ลูบลูบเล่นไปละลูบเล่นไป
ชื่ออะไร
เมจิ
กระทืบไป
เมจิ
เมจิ
ทืบเล่นไปน้องกระทืบเล่นไป
เอ้า ฮกซุนเนี่ยครับใช่ไหม
ใช่ครับอยู่หกศูนย์
แล้วเมื่อกี้คุณคุยกับเขาปะ
ฮะ
คุยกับไอแปดปะไอแปด
เพิ่งเข้ามา
เพิ่งมาเลยเหรอ
เพิ่งมาตอนที่เขามาจอดรถเทียบอะครับ
ยังอยู่ ยังอยู่ในแก๊งไหมครับตอนนี้
อยู่เหมือนเดิมครับ แต่อยู่สำรอง
อืมในนี่หกซุนหมดเลยป่ะครับสองคนเนี่ยที่เหลือเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นครอบครัวครับ ไม่ใช่หกศูนย์
อ๋อแล้วคนนู้นนะคนเสื้อดำอ่ะ
คนไหนครับ คนไหน
ที่ขับอีโวเนี่ยที่เพิ่งเพิ่งขับออกมาเนี่ยครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนกันครับ ครอบครัว
โอเคถือว่าผู้หญิงไม่ทำแล้วกันจุกเราเป็นแมน
เขาบอกว่าไม่ได้อยู่แล้วนี่
อยู่สำรองอยู่
สำรองสำรอง
อยู่ยังอยู่
วาย
ยังอยู่อยู่สำรองกูไม่อยากด่า
อยู่จัด
ถ้ากูด่าอีกแบบหน้าอูดเนี่ยมึงว่า
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเมจิถ้าเมจิเนี่ยไว้ก่อนแต่ถ้าแต่ถ้ามอม้ามาอีกตัวเนี่ยเดี๋ยวกูจัดให้
ว่าไงอะ มอไหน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 
เอ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขารู้ตัวเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะได้ใจตัวนั้นน่ะตัวนี่ตัวนางเอกช่องเจ็ดสีนะตัวเนี้ย
อ๋อนี่มึงโดนอันนี้เหรอ
เออ
ช่องเจ็ดสีอะนะ
เลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเอากูเลยเนี่ย
นาตาลีเกลโปว่าอย่างงี้ก็ไม่ได้เหรอ
ก็คือไม่ก็คือถ้าเปรียบเทียบเสียงไม่รู้
สาวจีนอันนี้สาวจีนป่ะใช่สาวจีนป่ะสาวจีนนะ
สาวไม่เอ้ย
เชื้อเชื้อสายจีนไหมเชื้อสายจีนไหม
แซ่ลือแซ่ลือ
โอ้แซ่ลือเหรอแซ่ลือเหรอ
แซ่ลือ
ใช่หรือ
แซ่ลือกูเจอแซ่ลือ
มึงเจอแต่ละอย่างนะไอ้เหี้ยควยปั่นๆทั้งนั้นเลยเหี้ยแต่ละแต่ละอันแต่ละองค์
เจอแซ่ลือกูเจอแซ่ลือ
เจอแต่ละตัวแต่ละองค์ไอ้สัตว์ไม่มึงเจอแต่อะไรแบบสุดๆทั้งนั้นเลยวะแบบจุกนะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็งงว่า
เขาน่าจะรักมึงจัดเลยนะจริงปะ
อันนี้เขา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 บอกกูว่าจะโดนข้อหาเป็นเอ่อ
คอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์
ไม่
คอมมิวนิสต์ให้
นะครับ
เจ เค
เขาบอกว่าเป็น เอ็ม จี นะครับกูตอบไปคำเดียวว่าจ้าแล้วก็สระอายาวๆกับเขาแค่นั้นพอกูไม่
เป็น เอ็ม จี คืออะไรวะพูดถึงนางเอกช่องเจ็ดสีเป็น เอ็ม จี
ข้างนอกข้างนอกไงข้างนอกไงก็คือข้างในไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วข้างในไม่มีทีวีไงอยู่ชนบทเหรอ
แล้วกูพิมพ์กลับไปแล้วว่าทีวีเขาไม่ตอบกูก็ไม่เถียง
อ่ะได้เหรอ
คนในเออคนไอเซอร์ก็บอกกูว่าให้กูไปเถียงเรื่องทีวีแต่ไม่ทันแล้วเขาตัดสินไปแล้วกูว่าเออไม่เป็นไรจะได้รู้ว่า
ทำไมขึ้นรถไม่ได้วะได้ โหรั่วเลยเฮีย อะไรวะนางเอกช่องเจ็ดสี โดนแบนไอ้โดนใบแล้วใบใบส้ม
ใบแดงใบเหลือง กูไอ้นี่กูด่ามันว่ามันเจ้าน้ำตา มันปลอมเจ้าน้ำตานางเอก
โอ้โห
เจ้าปลอมเจ้าน้ำตานางเอกช่องเจ็ดสีกูบอกอย่างงี้
เขาว่าไง
ว่าไงเฮียมันเป็นศพไม่คุยกับกูกูคุยอยู่คนเดียวเฮียสี่บ้านาทีอะไอ้ตา
ไอ้แล้วมันเอาเรื่องไอ้นี่มาแจ้งได้ไงอ่ะตอนสลบอ่ะ
กูก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยปีจาดแล้วมั้ง
ไอ้นี่ไอ้นี่ปีศาจไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้หัวไอ้หัวหัวฟ้าปีศาจ
ผมรักผัวเขาโอ้ยตาย ผมรักผัวเขาที่รักของเราเป็นสาวหล่อก็นึกไม่ถึงแจ็คกี้เก้าแซด
หัว
ไอ้หัวฟ้าไม่ไอ้น้องหัวฟ้านม
เอ้ยไอ้ปีโป้เอ้ย
ไอ้ไอ้หัวฟ้ามึงไม่ได้กูทืบนะไอ้สัตว์เพื่อนโดนไปนะ
พวกซุนนี่มันใบใบเบื่อจริงนะชีวิตเนี่ย
มึงจะเอาไงมึงจะมาไหมมึงจะมาเดินมามอบไหม
ผมโซ่ไหมมันชอบพูดไม่ตอบน่ะ
โอเคครับเอามึงโดนกูแน่มึงเราเลยเขาเรียกกูแล้วมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ โดนกูแน่
ลั่นลั่นลั่น
กูจะเอาจนกว่าจะติดอ่ะวันเนี้ยกูจะเอาจนกว่าจะติดอ่ะ ไม่ติดเดี๋ยววันนี้กูมาต่อ วันนี้ไม่ติดไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาต่อ แต่ไม่น่าจะถึงพรุ่งนี้นะลิกน่าจะตื่นมาแล้ว
แต่พี่พี่ลิกเขาตื่นมา
คลั่งคลั่งคลั่ง คลั่งคลั่งตื่นมาแล้วคลั่ง
ปกติถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะมาชอบมาตอนที่พี่ไม่อยู่เนี่ย
เออไปครับที
ไม่บอกกูติดมือทำไมวะ
คือลุงลุงใหญ่จะคุยกับแจ็คกี้ครับข้างล่างเลย
ได้ครับได้ได้ได้ไป ลุงใหญ่เลยเหรอเขาเรียกลุงใหญ่เลยเหรอวะที่เนี้ย กูไม่เคยได้ยินใครเรียกลุงกันมานานแล้วเนี่ย อ้าวไป รู้จักลุงโหเขาเรียกลุงใหญ่เลยเหรอวะ
ลุงอ่ะ
ลุงใหญ่เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
อ่า
ครับ
โอเคครับออธิบายก่อนว่า
ครับ
วันนั้น มันเป็นการนัดเล่นกันเรื่องเรื่อง ไม่ได้อุ้มเอ๋อเป็นจกบัตรแทนที่แจ็คกี้ขอเขาเล่น
ครับ
คือถ้าจะเล่นเล่นได้แค่จกบัตร
เอาจกบัตรครับเอาเลยตอนนี้เลย
ใช่
เอาตอนนี้เลยครับ
เอาจกบัตรจริงๆแต่ว่าหลังบ้านเขายังไม่อนุมัติให้เล่นนะ
อ้าวแต่เขาผมเคยถามวันนั้นนะเขาบอกว่าเลือกหมวดได้ครับ ว่าสมมติบอกทีซีไว้เลยให้เลือกหมวดได้อะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวขอ confirm เพราะล่าสุดที่ถามหลังบ้านเนี่ย นี่ต้องขอเรียนตามตรงนี่ขออภัยด้วยเพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยมาแจ้งสักเท่าไหร่
อ๋องั้นลองลอง ticket ดูก็ได้ครับแล้วลองถามดู
ได้ได้
เผื่อได้หลัง
สักครู่นะครับ
อะไรเงี้ย
ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเคครับ
แต่เป็นจกบัตรนะ
ได้ครับได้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 ไม่มีปัญหา
ตกหมดแล้วครับผมอ่ะ
เอาหมดทุกอย่างครับผม <laughs> เอาหมดทุกอย่างครับตอนเนี้ยเอาทุกอย่างครับ
อย่างซอสนะครับตอนนี้ลายไหลนะครับเนี่ย
ไม่มันจะไม่ได้ลงไม่ได้เหรียญอะไรพวกนี้ไง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
จะเปิดแล้ว
นี่ส่วนมันครับไม่ได้ส่วนเหรียญ
ไม่เป็นไรครับผม
พอดีเพื่อนผมรวยอยู่แล้ววันนี้
งั้นเดี๋ยวขอขอ ticket ถามร้านสักครู่
ได้ครับได้ครับ
เอ๊มีใคร พอดีมันเป็นวันที่เราออกกฎไอ้นี่เพิ่มเติมที่ว่าห้ามซื้อเรื่องจากกิจกรรม
อ๋อ
ก็เลยนึกออกว่าเอ้ยวันนั้นเหมือนแก้กฎไปว่าห้ามซื้อเรื่องจากกิจกรรมทุกกรณี
อ่า
เพราะแจ็คแจ็คกี้มาแย้งว่าเอ้ยทำไมซื้อได้เพราะตอนนั้นพี่ตูนเป็นคนตัดสินไง
อ๋อครับจำได้แล้วทางนั้นจำได้แล้ว
แล้วพอดีเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันบอกอันนี้จริงๆมันไม่ควรอะ
โอเคครับ
ก็เลยนึกออก
ไอ้ยตามคนเลยน้องจกบัตรหลังรี ได้เขาถามกันแบบตามรอเลยแบบให้ standby รอไว้
เดี๋ยวขอถามระบบก่อนนะครับสักครู่
ได้ครับได้ครับ standby รอเลยบอกเพื่อนเรา
ขอ ขอเจมลงหัวแป๊บหนึง
ได้ครับ